สวัสดีครับผมพี่น้อง น้องต่อฟักเอ่อ นก เนื้อนกเราซื้อมาจากตลาดครับผม แล้วเราก็มาฟักใส่เอ่อ ก้านกล้วยบ่ต่อนี่
แม่น ให้มันได้
อื
หมดละตัวใหญ่
ม ฟักละเอียดมากเลยครับผม
ละเอียด
แล้วก็มาร่วน ให้มันสุก
นะครับรอมันสุก
อืม
ถ่าแล้วให้มันเย็นแล้วก็ปรุงไง
ครับถ่ายมันเย็นเดี๋ยวค่อยปรุงรสครับผม ซอยต้นหอมผักซี่นี่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับผม
รอมันเย็น
อ่ะรอให้มันเย็น อันนี้เพิ่นฟักละเอียดเลยโอ
แม่นครับมันจั่งก้ระดูกมันจั่งบ่
ย อืม
คายคอ
สุดยอดเลยครับผม อ่ะมามึงลาบนกกัน มานี่ เดี๋ยวจะมาปรุงรสครับ บรรยากาศบ้านเฮาตอนเช้าๆครับผม ตรงไฮ่ตรงนา เด็กน้อยก็เตรียมตัวไปโรงเรียนครับผม น้องพิมพ์น้องไม้เตรียมตัวไปโรงเรียนมื้อนี้ หลังจากที่หยุดมาหลายมื้อเพิ่นก็สิไปโรงเรียนมื้อนี้ น้องพิมพ์ก่อน
เอาอย่ามาตันทางเขาแม่ล่ะ
ก่อนไปก็เล่นโทรศัพท์ก่อน โอ้ย
เห็นบ่รัวเลียรัวเลียอยู่นี่ กูยิกบกเน็ตแล้วม่าน พอไปยิกกูไปยิกบกเน็ตก็ กูไปยิกมัน เงี้ย
ใส่กรอกเฮ็ดใหม่ๆครับพี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยสิไปส่งให้ เอ่อ ลูกค้าครับผม พึ่งไว้ก่อน ใส่กรอกทำใหม่ๆเลย สี่โลครับผมมื้อนี้เขาเจ้าสั่งสี่โล พึ่งไว้พอกำๆเดี๋ยวตาหน่อยกับแพ็คสูญญากาศครับผมแล้วก็สิส่ง ผู้ใดสนใจกับ สั่งได้ทางไลน์หรือเบอร์โทรครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง แดดกำลังออก
ไหม
นี่นี่บ่ไปโรงเรียนกับอ้ายบ่
มีแบ่งหยัง
อืม
ฮะ หนูบ่ไปโรงเรียนกับอ้ายบ่
อะไร
มีบอก
โอ้ยกูบ่มีกูบ่มีเงินพอลอยเด้
เมีย
บ่มี
มีเงินร้อยหนึ่งมา
มามาปรุงรสกันครับผม พักไว้ให้มันเย็นก่อน สับละเอียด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 สุดๆเด้อพี่น้องมึงน้องต่อสับพูดน่ะ เพิ่นสับใส่เอ่อเขาเอิ้นว่าก้านกล้วยเนาะ
แม่น
อืม มันจั่งได้หลาย
ตัวน้อย
มันตัวน้อยแหม สมมุติว่าได้มาตัวหนึ่งจั่งซี้ก็สับใส่ก้านกล้วยมันก็สิเพิ่มเนื้อเพิ่มอันนั้น หลายเติบ ลาบก็ใส่บักพริกข้าวคั่วครับผม
เสียครับตามมันบ้าน
ให้มันแข็งขึ้นอีกให้มันได้หลายๆขึ้นอีกผักต้นหอมผักชีก็ นำมันลงไป พริกผงมีบ่
เดี๋ยวผมเขามีปะเนาะ
ผงนัวครับผม ลาบธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะ
ใส่หลาย แซ่บหลาย
อืม น้ำปลา ผงนัวผงชูรสบักพริก ข้าวคั่ว อืม นี่แหละพี่น้องแนวแซ่บ ลาบนกลาบนกครับผม เก็บแมวลง แกนจะปังกินกับข้าวเหนียวบัดนี้เอ้ย ข้าวเหนียวนำลงไป หอมมากเลย ตูดหอมผักชี นำมันลงไป ปลาลาบปลาปะ
แม่น
เนาะ
หัวฟังเสียงแบบคือว่า
อืม มันหวานฝักมุนเนาะ อ
แม่นมันต้อง
ู
จำได้
กระดูกกระดึกกินได้หมดเลยพี่น้อง เขาว่าของ ของแซ่บมันมีหน่อยก็ต้องฟักใส่
แม่นครับ
ตามโบราณที่ เขาเจ้าเนาะซิมึงต่อ ซิมึงโลด ยังไงใช่ปะพอดี
เดี๋ยวจางนิดนึง
ขาด อืมขาดน้ำปลาก็เติมเอาครับผม ปรุงรสตามใจชอบของเจ้าของนั่นแหละ นี่ลาบนก โอเค กินกับข้าวได้เลยครับผมอาหารอีสานบ้านเฮานี่ หอมหอมหอมปลาลาบปลาครับผม อ่ะ บรรยากาศตอนเช้า เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับน้ำกินกันครับผมอยู่ในบ้าน เดี๋ยวตอนสายๆก็สิออกไปนา เสียงนกเสียงกาฮ้องโอ๊ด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  วิถีชีวิตบ้านๆเฮา ตอนเช้าๆ
พอพอพอ พอ พอแล้ว พอแล้ว
นี่นี่ตื่นพอดี
เอาผ้ามาเช็ด
อืม
เอาผ้ามาเช็ดโอ้ยหาว
หาว หาวบ่ลูก
หาวหาวอืมอื้ม
เอ ยเขาเฮ็ดหยังให้วะ
อืมอืมอืม
เขาเฮ็ดหยังให้นี่นี่วะ
อืมอืมอืม
อุ้ย อุ้ยเหลี่ยมตาได้ละ
เหลื่อมตาแล้วเอาใส่ตะเวน
ตากแดดก่อน
เฮียนอยู่บ่ได้มันนั่นนั่น
เอาใส่ตะเวนเลย ใส่ตะเวนใส่
อัน
ตาก
ตะเวนเลย
แดด
ตากแดดก่อน
ต่อตะเวนเลยต่อตะเวนเลย
ตากแดดก่อน
เฮ้ย
มันจัง
เฮ้ย
โอ้ย
อันนั้น
เฮ้ย
โอ้ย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 ตายลูกกู ตาย ตายแล้ว
ล้างหน้าก่อนเดี๋ยวจักหน่อยจังอาบน้ำให้ครับผม ล้างหน้าทาแป้งก่อน อืมน้ำบ่อาบก็ทาแป้งไว้ก่อน
ทาแป้งไว้อัน กินขากเล่นปูน กินขากเล่นปูน แม่นบ่ กินขากเล่นปูนได้นี่
ทาแป้งไว้ก่อน
เอา
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เออ
ย่านใจขาด
โอ้ยพอแล้ว
ฮะอู้
โอ้ยพอแล้ว
ฮะ
โอ้ยพอแล้ว
แป้งข้าวตาลบ่มันคือ นั่น ไปอุ้มฮ้อนมัน
เอาเบาะมาพี่เอาเบาะมาแบบ อันนั้นมา
โอเคครับผมไปก่อน
บาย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 
ตอนเช้าๆครับผมสวัสดีครับ
เอาอู